ครับ วันนี้มาเที่ยวนาน้องเหน่งที่ ลพบุรีนะที่จังหวัดลพบุรีอำเภอท่าวุ้งที่ลพบุรี
ถ้า
เนี่ยหน้าตาอย่างนี้แหละ เด็กหนุ่มไฟแรง ตอนนี้กำลังจะมาสร้างตำนาน
แบบหนูมันรบกวนจังก็ผมก็ใช้เอตไลท์เนี่ยแล้วก็ผมก็ผสมน้ำยาตัวหนู
ใบตั้ง
ข้าวแข็งแรงใบมันตั้งครับ
ตัวนี้มันทำ
มันไม่ได้นอน
ใบมันตั้ง โอ้โห ดีมากเลย
ผมก็เดือดร้อน คือตอนนี้ผมจะให้ประมาณ 10วัน
อันนี้ใช้เฉพาะยาเรา
ใช่ครับครับ
โอ้โห ชักจะดังใหญ่แล้วเหม่งไว้ทีนี้
ก็ดูตอนจะเกี่ยวอีกครั้ง ว่าผลผลิตจะเป็นยังไง
ดูตอนจะเกี่ยว ถ้าดูอย่างนี้แล้วก็คือ โอเคแล้วล่ะ ถ้าดูอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้ดูโอเคแล้วยังไงซะมันก็สามารถเซฟได้แล้วล่ะ แล้วต้นข้าวอะไรมันความแข็งแรงของต้นข้าว
คือความแข็งแรงมันแข็งแรงกว่า <coughs> รากมันจะแบบ เดินไวหาอาหารไว
จะดูแล้ว ใบตั้ง ถ้าปกติถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ก็ใช้เม็ดเงินในการลงทุนไม่ใช่น้อยเลย
ใช่ครับ ต้นทุนไม่ใช่น้อย
ไม่ใช่น้อยเพราะว่ายาท้องตลาดแต่ละตัวมันราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละ อันนี้
เดี๋ยวนี้เอามาเลยมัน800หรือ900
อาโมเล่800-900
แต่ผมก็ลองเอาไปฉีกพริกฉีกมะเขือมันก็ดี
พริกมะเขือก็ลองละ
ลองหมดแล้ว มะม่วงผมก็ลองแมลงวัน เต่าทองมันก็ไม่มาเจาะ ไม่ต่อย
พวกแมงวันทองอะไรงี้ไหม
ครับไม่ต่อย คือแบบว่าถ้าฉีกแล้วเนี่ยถ้าคนไม่สังเกตมันก็ ไม่ได้เรื่องอะ
ไม่เห็นความแตกต่าง
ไม่เห็นความแตกต่างคืออันนี้ผมแบบว่าฉีกแล้วผมสังเกตด้วยอาราขายเนี่ยคืออธิบายให้เขาได้ ให้เขาฟังได้อะไรเงี้ย ว่าประโยชน์มันเป็นยังไงบ้าง ของไอ้ตะไลเนี่ย
โอ้อย่างนี้เรานั่งรถเกี่ยวไป สบายเลยเนี่ย ขับรถเกี่ยวไปแล้วก็บอกไปเจ้าไหนเขาสนใจก็ปล่อยได้เลยในอดีตนี่
แสดงว่า
ใช่
หอยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะกวนข้าวนี่เนาะ
ใช่ครับ
ดูยังมีไข่หอยมีอะไรอยู่เยอะ วันนี้มาเที่ยวนาน้องเหน่งที่
ทีนี้มันจะค่อยๆเบาบางลงไป
ลพบุรีนะที่จังหวัดลพบุรีอำเภอท่าวุ้งที่ลพบุรี
ถ้า
เนี่ยหน้าตาอย่างนี้แหละ เด็กหนุ่มไฟแรง ตอนนี้กำลังจะมาสร้างตำนาน
แบบหนูมันรบกวนจังก็ผมก็ใช้เอตไลท์เนี่ยแล้วก็ผมก็ผสมน้ำยาตัวหนูไปอันนี้มันทำให้ผมก็ไม่อยากฆ่ามันนะครับคือมันก็ต้องจำเป็นครับคือมันทำให้เสียหาย
มันจำเป็นอะ งั้นเราก็ผลผลิตแย่
หอยก็ใช้เอตไลท์หอยก็ไม่มีกัดนะครับไม่มีกัดแมลงก็ไม่รบกวนหนอนก็ไม่รบกวน
โอ้หอยมันมีแต่มัน
หอยมันเกาะเฉย
ไม่กัดใช่ไหม
หอย มันเกาะเฉยๆครับ แต่มันไม่กัด
ๆกัดมันนิ่ง
อยากให้เน่งลองคุยถึงช่วงกระบวนการในการทำ
คือ
ตอนที่เราทำ
ครั้งแรก คือผมฉีดยาคุมผมเอาเอตาไลท์ผสมก่อน
เริ่มกี่วัน
คือประมาณ
เราปลูกข้าวแล้วกี่วันถึงจะใช้ยาคุม
อาทิตย์หนึ่งครับหรือเดือนหนึ่งใช้ยาคุม
ประมาณ ประมาณอาทิตย์
ผสมกับยาคุมเอาเอตาไลท์ผสมก่อนใส่ถังก่อนแล้วก็เอาน้ำยา
แล้ว ผสมอัตราส่วนเท่าไหร่
ยาคุม คือน้ำ20 ลิตรอัตราส่วน30 ซีซี
มันเป็นมาตรฐาน
เป็นมาตรฐานเลยครับแล้วก็ผสมเอตาไลท์ก่อนแล้วก็ใส่ถังแล้วก็เอาน้ำยายาคุมเนี่ยใส่ตาม คือถ้าจะให้ดีก็คือหาขวดโพลาริสนะครับใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งประมาณแค่นี้ครับ แล้วก็
แค่ 1/3
เศษ1/3แล้วก็เอาเอตาไลท์เทลงไปแล้วก็เอาปุ๋ยเกล็ดเทลงไปคือเขย่า
อ๋อ
ให้มันแตกครับ
เอาสองตัวนี้ใส่รวมกันแล้วเขย่า
ใส่ใช่ครับ
ต้องเอาแอตไลท์ลงก่อน
ลงก่อนครับคือเขย่าให้มันแตกคือก็ทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้ก็มาฉีดคือพวกน้ำยาเนี่ยมันจะแตกกระจายไปทั่วกัน
จะเข้ากัน
ครับคือถ้าสมมุติว่าถ้าเราฉีดพรุ่งนี้เรามาผสมเลยเนี่ยคือน้ำยาเอตาไลท์กับเอตาวอสเนี่ยมันจะไม่แตกตัว
ใช่
อืม
มันจะแตกตัวยากอะไรเงี้ยคือเรามาเขย่าใส่ขวดแล้ว
มันต้องทำให้ถูกวิธีใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับ
มันถึงจะได้ผล
คือนา16ไร่เนี่ย16ไร่ใช้ประมาณ20ขวด คือผสมไปเลย20ขวดแล้วผมก็กะเอาเอง
20 ขวด
ขวดลิตรหนึ่งนี่นะ
ครับขวดคนละลิตรเนี่ยครับ
ใส่ขวดลิตร
คนละลิตร
ครับแต่ 10เนี่ย16ไร่คือใช้ยังไม่หมด
ใส่ขวดโพลาริส
กี่ไร่คะเนี่ย
ทั้งหมดกี่ไร่
เพราะเราโตได้3ไร่ครับ
13ไร่
อืม
ปกติ13ไร่ที่เราทำเราเคยคิดคำนวณไหมว่า ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
ก็ตกเป็น20,000กว่าครับ
20,000กว่า
อืม
13ไร่นี้นะ
ครับ
ต้องมาเลาะ
ตอนนี้เฉพาะคราวนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ละ
ตอนเนี้ยขณะเนี้ย
ตอนนี้ก็เอตไลท์ผมใช้ไปประมาณ4ขวดเพราะผมใช้พวกฉีก
ลงไปเท่าไหร่
พวกมะม่วง
อืม
แล้วก็มะเขืออะไรเงี้ยคือได้ให้ผลผลิตดี
อืม แล้วมะม่วงมะเขืออยู่ตรงไหนอ่ะ
คือ
ใส่มะม่วงใส่มะเขือด้วย
อยู่ในบ้าน ครับ
ไอ้แค่สี่ชุดนี่นะ4 ขวด4 ชุดนี่นะ
เนี่ยครับคือปนไปกับนาด้วยแล้วผมเอาแช่ข้าวด้วย
โอ้โหเยี่ยม
แช่
แช่ข้าวก็คือแบบว่าถ้าเราสังเกต
พวกมอด พวกมอดมากิน
ตัวนี้เริ่มตั้งแต่แช่หรือเปล่า
ใช่ครับ เริ่มตั้งแต่แช่เลย
อ๋อถ้าข้าวแข็งแรงแบบนี้ต้องเริ่มตั้งแต่แช่ใช่ไหม
ครับแล้วก็เรามาสังเกตต้นข้าวคือเราถอดต้นข้าวก็ได้ครับถอดต้นข้าวมาดูเลยคือเปรียบเทียบ
นั่นแหละแช่เลย
ว่าผมเคยมาเปรียบเทียบไง ใช้เอตาไลท์เนี่ยคือรากมันยาวยาวกว่าที่ไม่ได้ใช้
อืม
คือมันรากเนี่ยยาวแล้วทำมาหากินแบบ
สมบูรณ์ดี
อาหาร
มัน
ได้ไกล
จะ
ได้ง่ายไกลเลยครับ
อืม
ครับ
และวิธีการแช่เมล็ดข้าวเปลือกเนี่ย ทำยังไง
ก็คือผมเอาน้ำใส่ถังเลยครับใส่ถังเสร็จแล้วเอาเอตาไลท์เนี่ย
ใส่แค่แล้วข้าวเปลือกเท่าไหร่
ใส่
ผสม
ผสมคือ
แช่ให้ท่วม
แช่ให้ท่วมนะครับ เอตาไลท์ผมก็ใส่เยอะๆหน่อย
ใส่เยอะแล้วก็ตีให้มันแตกแล้วก็ข้าวใส่ลงไป
ครับตีให้มันแตก ข้าวใส่ลงไปแล้วก็เม็ดข้าวเนี่ยมันคือมันก็งอกดีเหมือนกัน
อืม
อืม
เยี่ยมเลยอย่างนี้
เยี่ยมอืม
คือมันต้องสังเกตด้วยครับเวลาทำอะไรเนี่ยถ้าไม่สังเกตเลยคือเราจะไม่รู้แล้วเราอธิบายคนอื่นไม่ถูก
ใช่
ใช่
ถ้าเราเอาไปขายเงี้ยเราอธิบายไม่ถูกถ้าเขาถามมาเราตอบไม่ได้
อืม
อันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะที่เราว่า13ไร่นี่
เราก็เรียบร้อย คือ
4 ชุด
4ชุดครับ
4 ชุดก็360คูณด้วย4 3 4 12พันกว่าบาทแค่นั้นเหรอ
ครับ1,000 กว่าบาทครับ
จาก20,000นะ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่ 20,000กว่า
1,000 กว่าบาทแล้วก็ปุ๋ย
เออปุ๋ยยังใช้
ยังใช้
เออ
ปุ๋ยคือ
ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่2คราวนี่
สองคราวผมใช้ ปุ๋ยตากระต่ายครับไป
เออ
4-5
กี่เดือนแล้วเนี่ย
เนี่ย2 เดือนแล้ว2 เดือน
ข้าวอยู่ที่ประมาณ2 เดือน
อยู่ประมาณ2 เดือน เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไว
อืม
พอใส่ปุ๋ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นมัน2 เดือนกว่านะ เราใส่ฝั่งโน้นแล้วก็มาใส่ฝั่งนี้เลย
ก่อนหน้านี้ทำกี่คราวแล้ว
โอ้
ที่ใช้ตัวนี้สามหรือสี่คราว
3 หรือ 4 คราวเลยมั้ง
เนาะ
แค่ผู้ไอเด็กมึง
เออเอาไปกี่ขวดแล้วนั่นนะเมื่อกี้ไปลองแล้วนะเนี่ยเจ้าเนี่ย
เออ อ๋อเหรอเอาไปใช้เลยเหรอครับ
เอาไปใช้แล้ว
มันให้ไปไอ้คนนี้มันให้
เหรอ
แค่นให้ไป
แคนแคน
แค่น
แค่ใช้แล้ว
เอาไป
แคน
แค่ใช้
ใช้
แคนใช้
ไปแล้ว
ไม่ได้ใช้เราลูกมันใช้
เออแล้วเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมเขียวขึ้นไหม
ลูกก็ใช้
ข้าวผมออกแล้ว
แล้วออกแล้ว
มาฉีดไปฮอร์โมนตอนออก
อ๋อ
ผสม
ครับ
ไม่ได้ไหมคะฮอร์โมน
ฮอร์โมนไง
ฮะ
ฉีดได้ไหม
ไปฉีดไป2 ครั้งแล้ว
ฉีดไป 2 ครั้ง
มีเครื่องเองก็ฉีดได้ 2-3 ครั้ง
นี่ก็ให้ไป ครึ่งโหลมั้ง
อืม
ที่เราถูกคอกันไงก็ให้ไป
บอกใช้
ให้ฟรี
ไปครึ่งโหลใช่ไหม
ให้ครึ่งโหล
ก็บอกไปลองใช้ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าอมใช้คนเดียวอยู่
ก็ถึงว่าผมว่าเอ๊ะทำไมพี่เหล็กมันใช้ยังไงว่าทำไมไม่บอกใครเลย
เขาไม่เชื่อเรา
อืม อันนี้ทั้งหมดกี่ไร่พี่เหล็ก
ที่กูออกรถมามึงออกปากซอยนั่นเลยเหรอ
ทั้งหมด 30
สาม
ฝั่งโน้นด้วย
สามสิบ
เลยหายไป
30นี้อยู่ที่เมื่อก่อนได้ประมาณสักกี่ตัน กี่ถังต่อไร่
30 กว่า
กี่ถังต่อไร่
ได้ละ100 กว่าถังได้ด้วย
ไล่ 100 กว่ากันแหละครับ
100 กว่า
100 กว่า ไอ้พวกร้องไม่ทันอ่ะ
ยังเท่าเดิมหรือเปล่าหรือว่า
เท่าเดิม
ไม่ไอ
ไม่ผิดเพี้ยน ทั้งสองคราวไม่ผิดเพี้ยน
ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
100 กว่า
100 กว่า
โอ้ก็แสดงว่ามันโอเคเลยเนาะเพราะตอนแรกๆที่มามัน ไม่ถึง100เนี่ย
ไม่ถึงหรอก80 90 80 90
80 อืม80แล้วมาได้ถึง100นี่ก็แสดงว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นแล้วนี่ลดปุ๋ยลงไปตั้งเยอะนะเนี่ย
ฮะ
ลดปุ๋ย
ลดปุ๋ยด้วย
ไม่ลดไม่ได้แล้วใบงามจัดอะสิ
อ๋อ
เราใส่ไอ้ฉีดฮอร์โมนไปไอ้ฉีดไอ้ยาคุมไปไอ้ยาอะไรนะ
อืม
ลดตัวมันลดลงมาอีกอะ
ลดปุ๋ยได้ด้วย
ลดปุ๋ยดิ
ลดปุ๋ยลงไปแสดงว่าเราต้องลดค่าใช้จ่ายที่ถ้าลดปุ๋ยอะ
ลดไปอีก
มันจะมีใบขาวใบขาวบ้างเนี่ย
เอาหน่อย
นี่มันหายแล้วเนี่ย
พี่รันไปยกมาดูหน่อยดิไอ้สองตัวนะเอามายืนเอา
ใบขาวมี
เนี่ยขาวเยอะตำล่มอ่ะ
อืม
มันจะมีตำล่ม เพราะล่มกล้วยอ่ะ
อืม
นี่ธรรมดาก็เอาไอ้ยาผงมาฉีดนะยาผงขาวน่ะไม่ได้มาฉีด
ครับครับ
เมื่อปีที่แล้วฉีดมันปีนี้ไม่ได้ฉีดปล่อยมันเลย
อืม ต้องใส่คู่กันใส่คู่กันจะดี
เห็นมันเป็นที่ใบต้นมันต้นมันดี
ครับ นี่ก็ใบตั้งดีเนาะ
ใบตั้งต้นมันดีแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องฉีด
ต้นเขียวใบตั้ง แข็งแรง ก็เรียกว่าความแข็งแรงใน
เพิ่งใส่ได้อาทิตย์เดียว
เอา เข้ากล้องหน่อยที่เข้ากล้องหน่อย
รอเขาก็
เออ
เดินไปข้างในหน่อยนะเดี๋ยวมาใกล้กูมึงอ่ะรอกับกู
เอ อเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอกว่าไปยืนใกล้ๆกันดิ
โอ้ รอกันดิ
คนมาแนะนำอ่ะเออ
เนี่ยต้องรอหน่อย
เนี่ย สุดยอดไหม
สุดยอด
<laughs> เออเอาเนี่ยใช้สองตัวนี้นะ สี่คราวแล้ว
โอ้
จะเคยได้80ถัง ต่อไร่
100 กว่าทุกปีแหละ
ตอนนี้ได้ 100 กว่า ทุกคราวเลยไม่พลาด
ไม่พลาด
แสดงว่าเก่งแล้วทีนี้
ไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนออกมันหมด
สามารถลด ต้นทุนได้เนาะ
ก็มันเจ้าของนามได้หวานที่ไหนแล้วบอกหวาน
ถือไว้ก่อน
เอา
ก็เหมือนกันได้ฉีดที่ไหน
จ้างเขา
นอกจากเขา
เออ
แล้วก็นอนกระท่อมดิ
แล้วบอกหวาน
นอนกระท่อม วันนี้พาคนมาดูนาด้วยนะเนี่ย
นอนกระท่อมนั่งตาเปียกอยู่นี่
ที่นกให้เป็นนก
มือสมัครเล่นมาดูนามาดูนาเนี่ยมาดูนา
คนไม่รู้เรื่องนามาดูนา
มาดูจะได้รู้เรื่องจะได้แนะนำเขาได้
ไปใบด่วนไง
เอาห
คน
มอฉีดยามาฉีดข้าวแล้วทีนี้
เดี๋ยวนี้ ไอ้ คนทำนาตรงนี้ตัวเทียมอะ เชื่อเถอะซุย
แล้วประหยัดต้นทุนลงไปเยอะเลยคราวนี้โอ้โหถ้า
ประหยัดปุ๋ยอีกด้วยดิ
ตัดยูเรียได้แล้วนี่โหนะ
ใช่ยูเรียก็แพงนะ
อืม
พอเราเลิกใช้ยูเรีย
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ยูเรีย
ลง เหลือ700กว่าบาท
จาก
พอเราขึ้น780
คราวหนึ่ง ลดกี่ ลดประมาณเท่าไหร่
3 ลูกอ่ะ
น้อยไปไหม มันน่าจะลดมากกว่านี้
เรามาเพิ่มปุ๋ยอีนี่อีตัวนี้ตัวเราไม่เคยใช้แต่ถูก เพิ่งลองมาใช้ตัวนี้ปุ๋ยเม็ดน่ะ ก็มัน670ก็ตาย800
ตาอะไร
ก็อะไรลืม
ที่ 670เนี่ย
มาดึง ล้างน้ำหน่อย มีเขาเรียกว่าดุ
มันจะเพิ่งเริ่มกินปุ๋ย
รากมันรากยาว
รากออกแล้วมันเริ่มกินปุ๋ยไงเพราะปุ๋ยเพิ่งได้หว่านอาทิตย์กว่าเนี้ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ถ้ารากไม่ขาวเนี่ยมันไม่กิน
ไม่กิน
ถ้ารากขาว
ใช่รากมันยาวลงมาแล้วนะ
นี่แหละเราต้องรู้ให้จริงเขาบอกว่าถ้ารู้ต้องรู้ให้จริง
ใช่
เฮ้ยอีแปลงไหนไม่ได้ทำ
รากขาวเป็นรากที่กิน
ฮะ
ใช่ที่กินปุ๋ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ล้าง
เป็นรากใหม่ไง
ไปดูอีแปลงที่ไม่ได้เนี่ยตรงนี้มัน
เป็นรากใหม่
นั่นหรือเปล่าเนี่ย
มันเพิ่งหว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยก็ไม่เป็นไรเพราะมัน ถ้ามันไม่ใช้แล้วมันจะรากมันจะผิดกัน
ล้างก่อนล้างมาดู
อ๋อจะเปรียบเทียบดูว่าที่ยังไม่กินปุ๋ยกับกินปุ๋ย
เอาที่ ไม่ได้ใช้อะ นาใครอ่ะ
หลายแบบ
เออนั่นแหละ บอกขอค่าต้น
ไม่ขอแล้วถอนเลย
ไม่ขอถอนเลย ไหนดู จากพรีเซนเตอร์ <laughs> ก็มองไม่เห็นหน้าพรีเซนเตอร์ว่ะ ก็ให้มองเห็นหน้าหน่อยดิ
พี่
สวัสดีครับ
ทำไมต้องลงปุ๋ยก่อนเขาถาม
ผมว่าทำไมต้องลงปุ๋ยก่อนถึงว่าฉีดยา
โอ
ข้าวเขาได้เดือนหนึ่ง
้ มันจะช่วย ป้องกันเชื้อราได้อย่างดี
ผมเลยทดลองดูว่าผมลองฉีดก่อนที่ผม
เวลาเราหว่าน เราหว่านทีหลัง
ก็ ค่อยหว่านทีหลัง
ก็เหมือนอย่างที่เราเมื่อกี้มาช้านิดนึงเพราะช่วงที่เราทดสอบดูนี่เพราะถ้าปุ๋ยมันนอนพื้นแล้วนี่เวลาฉีดตัวนี้ไปมันจะทำให้กินปุ๋ยได้ดี ถ้าเกิดว่าเราฉีดก่อนไอ้จังหวะที่มันจะกินน่ะมันไม่มีปุ๋ยรองรับ เอานี่มาอยู่ตรงนี้
แต่ผมไม่ได้
อ๋อนี่หอยเดินนี่มันไม่กัดข้าวเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปจับลวดนะ
อ๋อมีไฟเหรอคะ
ไม่มีครับหมดแล้วครับ
ถอดไว้ก่อนเหรอ
เดี๋ยววันคือการระวันปุ๋ยก่อน
เชิญเชิญเชิญมานี่มานี่มานี่
แต่นั่นเลยแค่ข้าว
แค่ข้าว
มาทางนี้สิครับมาทางนี้ทางนู้นให้กล้องอยู่
เอามาไม้หมดเลยไม้หมดเลย
มานี่เลย
ยางเขาถ่ายรูปอยู่
มานี่
หันมาดี
มานี่มานี่
เข้ากล้อง
นี่
ใช่ไหม
ทำอะไรให้มันเร็ว
เจ้าของไร่ข้าวโพดมานี่
มาทั้งหมดเลยมาหมดเลย
ๆอ้อยเราข้าวโพดมารวมให้หมด
โน่นเจ้าของไร่ข้าวโพดเชิญหน่อยมานั่งดูข้าวกันแล้ว
หนูใส่ ปุ๋ยไปกี่ลูกเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูก ต่อหนึ่งไร่
รวมลงนี้
ก็ครั้งแรกผมใส่สูตรไป7ลูก
ทั้งหมดเลย
สูตรแล้วก็ยูเรีย36ไร่
เดี๋ยว16ไร่สูตรกี่ลูกนะ7ไร่
ก็คือปุ๋ยแบบธรรมชาติ
เราใช้อินทรีย์เหรอคะ
ก็คือเนี่ยถ้าต่อไปคือผมจะพักหน้าดินไว้ประมาณ2 เดือน
ปุ๋ยก็อินทรีย์ใช่ไหมคะตอนนี้ใช้อินทรีย์ใช้ระบบของอินทรีย์หมดเลยใช่ไหมคะ นี่ในระบบแรกเริ่มไหมคะ
ก็เริ่มเลยครับก็
ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์เลยป่ะคะ
ตั้งแต่แช่เมล็ด
ได้ใช้ยูเรียไหม
ก็ใช้บ้างครับ
สูตรที่ใช้ของอะไรปุ๋ยสูตรใช้ของ
ก็คือของเจ๊ดาวด้วย
อ๋ออินทรีย์ของเจ๊ดาวเหรอคะ
แล้วก็มาครั้งที่สองก็คือตา5ดาวครับ
ดาวหมด
แล้วลดต้นทุนปุ๋ยได้เยอะไหมตั้งแต่ใช้
ก็ลดเยอะเหมือนกัน
ประมาณได้ไหมคะ
เจ้าของถั่วมาถ่ายรูป
ก็ไร่ก็ตอนนี้มันก็ต้องงาม
หน้าเลยหน้า
ที่แรกผมใช้น้ำปลาหน้าผมใช้ยูเรียล้วนๆเลยข้าวเลยล้ม
เราลืมมะละกอเรามาด้วย
มะละกอเรา
มะละกอยาว
เอาอย่างนี้เลยเมื่อกี้นะ
ของแท้เลยนะ
แล้ว
แล้วก็มีอายุเท่าไหร่ ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองคือข้าวตั้งท้อง
ครั้งที่สองนี่คือข้าวตั้งท้องใช่ไหมตั้งท้องนี่ก็ประมาณเริ่มสร้างรวงก็70 วันถ้ามีอายุได้70 วัน ค่ะ ครั้งที่สอง แล้วหลังจาก ครั้งที่สองหนูฉีดครั้งสี่ครั้งใช่ไหมครั้งที่สาม
ครั้งที่ผมฉีดยาคุมด้วยแหละรวมไปด้วย
ใช่
แล้วก็มาครั้งที่สี่
ไม่หนูฉีดครั้งที่หนึ่ง
ครั้งแรก
คุ้มค่าใช่ไหมล่ะครั้งที่สอง
คือหว่านปุ๋ย
หลังหว่านปุ๋ยครั้งที่หนึ่งก็เป็นสองแล้วไงสองเพิ่งสองนะคะแล้วก็ครั้งที่สามข้าวท้องใช่ท้องก็ประมาณ75 วัน80 แล้วก็
ก็ค่อยเวลาเขาจะลงมา พอเขาจะตัดเขาตัดมากองไว้ส่ง ตามันจะตาแตก
ส่งแล้วอ้วนหมดแล้ว
ตัดต่อก็ปีนี้ผมจะลองแต่อ้อยผมยังไม่ได้ตัด
โอเคนี่หมายถึงว่ายังไม่อ้วนนะฮะ
แต่ว่ามันน้อยไป อัตราดาว ก็ได้ดี ก็ได้ดี
ที่แข็งแรงกว่าธรรมดาเพราะว่า <coughs> รากมันลงลึก แล้วต้นข้าวจะไม่
เริ่มเร่งต้นผมเคยฉีกแล้วครับ ผมใช้ปริมาณมากๆอ่ะแล้วปุ๋ยผมอ่ะ ผมผสมเองแล้วก็ใช้อันนี้ผสมด้วยใบหยิกเลยครับใบหัวพาหยิก
เหรอ ไม่ได้ต้องเจียจางกว่านี้
มันมาก
ถ้าพืชผักมันต้องเจือจางอย่างข้าวไม่เป็นไร
ตัวนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะ
อันนี้13แล้วตัวนู้น3ไร่
เป็น16
ตัวนี้ดูสภาพแล้วคิดว่ามันน่าจะ ถึงตันไหมนี่ไร่นึง
นี่สภาพหนอนกอไม่มีเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีแต่ข้าวดีเนี่ย
มีข้าวอีก
หอยก็ไม่กินครับ
หอยเชอรี่เนี่ยมันก็เหลือนิดหน่อย
ในที่มันเหลืองๆเป็นบางๆนี่มันหมายความว่ายังไง
นี่หนูกัดด้วยครับเนี่ย
นี่เราก็เจ้าของนาเนี่ยอันนี้มันปลายเถาแล้ว มันไม่ใช่
ปลายเถานี่ครั้งที่เท่าไหร่คะ
กลางค่ะ
ปลายเถานี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
สองโต๊ะสองฝักนี่
พวกนี้พูดถึงว่าเป็นถั่วแขนง
ปลายเถาเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เนี่ยประมาณนับครั้งไม่ได้มันเป็นถั่วแขนง
สี่ครั้งครั้งที่สี่
เกือบ4 เดือนแล้วจ้ะแค่นี้ผมเลยนะ
ขนาดจะวาย อย่าวัดยาวอย่างนั้น
โอเคงั้นวันนี้เราก็มาดูแล้วนะครับว่าเราเห็นสภาพของจริง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องที่
น้องเน่ง
นะครับที่ทำแล้วก็ให้สำหรับเปิดโอกาสให้เรามาดูวันนี้เราก็คงจะเชื่อมั่นว่ามันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนาะ แล้ว มีอะไรจะฝากคนทางบ้านบ้างไหม ถ้าเกิดมาเห็นอย่างนี้
ก็
จะสานต่อยังไงจะได้เห็นด้วยจะได้เห็น
ก็ขอบอกต่อกันไปนะครับ ใช้ดี ใช้ดี แล้วก็ผมจะแนะนำ
แนะนำให้ ใช้ต่อกันไป
เกษตรกรอะไร
โอเค แล้วยังไงอ่ะ
ลดต้นทุน ประหยัดด้วย
ใช้ของถูกคุณภาพดี ก็ ใช้
นี่คืออยากจะบอกต่อว่าใช้ดี
เอ็กซ์ไลท์
ครับเอามีใครอีกไหม มีใครอีกมีใครอีก
เจ้าของสวนอ้อย
เจ้าของสวนอ้อยอยู่ไหนเจ้าของสวนอ้อย
เชิญครับเชิญ
เจ้าของสวนอ้อยมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนทั่วประเทศมั้งไหมเนี่ย
เรื่องอ้อยเรื่องอะไรก็ว่ามา
เนี่ยนะไอ้เอ็กตาไลท์เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วใช้ได้ทุกพืช
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่ามัน จะไม่ได้ผล
ครับ
ใช้ได้เลยเพราะปีนี้ผมจะลองนะตัดแล้วเดี๋ยวผมจะลองฉีดต่อเลย
ครับ
ผมจะไม่รอให้มันแตก
ไม่รอให้มันแตกแล้วจะลองใช้แล้วทีนี้
ตัดแล้วพอมันแรงนานๆเนี่ยหนอนกอมันจะลง
ใช่สิหนอนกอจะลง
ครับ โอเค
แต่มันฆ่าไม่ได้นะ
แต่มันคุมได้
ยายแมวมั่งยายแมวจะไปต่อยอดยังไงเห็นแบบนี้แล้ว
อะไรคะ
เห็นทุ่งนาเขาเป็นแบบนี้แล้วจะไปบอกคนยังไง
ก็บอกต่อละคะบอกต่อก็คือว่าเอ็กตาไลท์ใช้กับพืชได้ผลคุ้มค่ามากมาย
โอ้ย
ชั่ว
ผู้ใหญ่มาทีหลังเลยนะผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่นะมาทีหลังเป็นยังไงบ้าง
ผู้ใหญ่นี่แน่นอน
ผู้ใหญ่ไม่ใช่
นี่คนนึง
เลยค่ะ แล้วใช้ได้กับถั่ว
เพิ่งเริ่มใช้นะ
ครับเพิ่งเริ่มใช้
ถูกใจหลายประการ เอาประสบการณ์ที่ทำนามาก็40 กว่าปีนะ
40 กว่าหนาวแล้ว
ครับเพิ่งมาเจอของดีจากลูกสาว
แต่ลูกสาวเป็นคนไม่แนะนำ
เป็นบังเอิญเหมือนกันผมไม่ค่อยเชื่อคนง่ายๆนะเพราะว่าเราถือว่าเราแก่แล้วนะครับพอมายอมใช้แล้ว
แก่ขึ้น
เราต้องยอมรับเพราะเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ย ผมจ้างคนไปฉีดยา
ครับ
มันมาขอเหล้าผมกินผมว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราไม่เคยกินหว่าบอกว่าผมเจ็บหมดเลยนะแข่งนุ่งเกงขาสั้นไปเราลืมบอก เพราะอะไรบอกข้าวของผู้ใหญ่แข็งจัง ผมก็ยังจะมาฝากถามอาจารย์เนี่ย
ครับ
แล้วมันแข็งแรงมันยาวเนี่ยคนจะกินได้ไหม ก็ดีครับดี
ครับครับ
ใช้ไปแล้วผมก็จะ ตอนนี้นะฮะแม้แต่ลูกสาวเมื่อก่อนไม่เชื่อนะเมื่อเช้าผมจะมาเนี่ยเขาจะฉีดอีกทีเขาบอกพ่อจะไปหรือไปพ่อต้องผสมให้หนูก่อนนะแสดงมันเชื่อแล้ว
โอ้
ขนาด ในนั้นเขาก็ไม่มีบอกส่วนผสมอะไรก็ทำที่ไม่เชื่อใจ
แต่วันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วว่าดีมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งผู้ใหญ่โอ้นี่มาจาก เสนา
ได้ยินได้ความมาแล้วนะครับต่อไปนี้เราก็คงจะ ต้นทุนต่ำ
ครับ
กำไรดี
ครับ
ไม่มีสารพิษ
ครับ
ชีวิตของพวกเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นครับ
ครับโอเคครับเยี่ยมมากเลยเอาเชิญครับ จากตากฟ้า
หน่อยพูดหน่อยพ่อนิด
เพิ่งจะเริ่มใช้ครับมามองเห็นแบบนี้แล้วคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ
ผู้ยังเริ่ม
คิดว่าคงจะเป็นไปได้ละ
คิดว่าคงจะเป็นไปได้
ใช้ได้ครับอาทิตย์
ครับ ก็ไปบอกคนที่ตากฟ้าบ้างเนาะครับขอบคุณมากครับ เอาคุณอนันต์เอาเชิญครับเชิญคุณอนันต์
คุยหน่อยว่าเขาเพิ่งใช้ไปได้เดือน
คุณอนันต์เพิ่งใช้ไปได้เดือนหนึ่งนะครับมาดูว่าคุณอนันต์หนองน้ำทิพย์
ครับ
เอาโอเคครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้มาเห็นแบบนี้แล้ว
ก็ดูเขียวดีนะครับ
ดูเขียวขึ้น
ใช้ได้ขึ้น
ครับ
แล้วก็ผมก็เพิ่งข้าวเพิ่งยังได้เดือนหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
แต่ข้าวผมก็ดูสังเกตดูข้าวผมเขียวขึ้นมาแล้วแล้วก็อีก2 วันผมก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ผมจะลองฉีดตัวนี้อีกที
ครับเอาตาม step เลยทีนี้ครับมาเห็นแบบนี้แล้วคิดว่ามันน่าจะตันขึ้นไหมนี่ของน้องเขาเนี่ย ตามสภาพที่มองเห็น
ยังสภาพยัง
ครับ
ดูข้าว
แต่ยังเสียวตรงที่ว่ามีหนูเนาะ
อาจจะได้80จะได้
เดี๋ยวฟังข่าว
ไม่ใช่
หนูกัดไงหนู
กัด
เพราะที่บ้านเขาจะหว่านกัน3 ถังเนี่ย3 ถังถึงจะได้ตัน
ครับ
แปลงนี้เดี๋ยวเราดูไว้
เยอะ
ครับ
หนูกัดเยอะ
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วจะมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
แล้วไล่ละเท่าไหร่
ไล่ละเท่าไหร่จะได้
เพื่อยังไงได้เกี่ยวแล้วมาดู
คือในสภาพ
ก็คือไล่ไม่ถึง80 ถังครับไม่ถึง
ไม่ถึง80แต่คิดว่าครั้งนี้ค่าใช้จ่ายลดไหม
ก็ลดลงหน่อย
ถ้าได้เท่าเดิม
ค่าใช้จ่ายลดลงครับถ้าได้เท่าเดิมก็ยังมีกำไร
ผลผลิตครับ
ครับ
ก็คือต้องดูตอนเกี่ยว
ยิ่งดี
ครับ
ตอนนี้ก็85แล้ว
ครับ
ราคาข้าว
ครับ
ผมขายไปเมื่อกี้ได้75กลับมาอีก3 วันข้าวขึ้น
นะคะ
หมดที่เกี่ยว
เหลือชาวนาดีจัง
โอเคงั้นต้องขอขอบคุณน้องนะน้องเหน่งครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ